กลับมาเรียนว่ายน้ำกันต่อนะคะน้องๆ วิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาสอนท่าปลาดาวคว่ำกันค่ะ หรือ Starfish นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับน้องแซนวิชครับผมปกติมนุษย์เราเนี่ยนะครับสามารถลอยตัวอยู่ในน้ำได้นะครับและเมื่อเราอยู่ในน้ำนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยน้องแซนวิชจะหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห
เหลือน้ำหนักจริงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองในน้ำนะครับอ่าเบามากๆเลยนะครับแล้วก็ท่าปลาดาวคว่ำเนี่ยนะครับเป็นพื้นฐานของท่าลอยตัวและท่าว่ายอื่นๆที่เราจะเรียนกันต่อไปด้วยครับ
มีประโยชน์มากเลยค่ะครูพายุ แล้วท่าปลาดาวคว่ำนี่มันทำยากไหมคะ
ไม่ยากแน่นอนครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ไปกันเลย
เริ่มต้นด้วยการให้น้องๆเกาะขอบสระแขนเหยียดตรง สูดหายใจเข้าทางปาก ก้มหน้าลงน้ำ แล้วยกขาขึ้น กางขาให้ตัวขนานกับผิวน้ำ หากทำได้แล้วต่อไปให้น้องๆหันหลังชิดขอบสระแล้วทำท่าเดิม โดยครูช่วยจับบริเวณแขนใกล้รักแร้ทั้งสองข้างเพื่อช่วยลดความกลัว จากนั้นให้น้องๆทำท่าปลาดาวคว่ำด้วยตนเอง แซนวิชเห็นไหมครับว่าท่าปลาดาวคว่ำนั้นนะครับไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่าน้องๆที่นั่งดูอยู่เนี่ยตอนนี้ก็สามารถทำตามได้เหมือนกันนะคะ และตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ได้พื้นฐานการลอยตัวกันแล้วนะคะ เราไปเรียนท่าต่อไปกันเลยดีไหมคะ
ดีเลยครับผมต่อไปเนี่ยผมจะแปลงร่างน้องๆนะครับให้เป็นท่าปลาเข็มครับ
ปลาเข็มเหรอคะ คือมีทั้งปลาดาวคว่ำแล้วก็มีปลาเข็มอีก อะไรใหม่ๆมาก งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ